โอเค ครับ ลาบปลาตองแบบเป็นแผ่นครับ ลาบซุปปลาตองนะครับผม
กินหลายเนาะ
ใส่ข่าหลายๆหอม
ใส่น้ำหลายยังได้หลายเด้อ
นะครับกินกับบักลีนฟ้า
ครับ
สุดยอดแล้วก็มีปิ้งปลาสดๆนะไปแม่เอาของหวานแล้วก็อันนี้ของหวานข้าวโพดครับ ขนมข้าวโพดให้ติดมาก นี่มะเขือเมื่อคืนครับมะเขือลายเพาะเพาะ เอาผักกาดหินกับน้ำแม่ต้มครับผม นะครับกินเขาได้ไหม
กาดสวย
เด้อกินข้าวเด้อ
เออเขาเดินรถหลานนี่
แจ้งกลับไหม
เดี๋ยวเลย
กาดหินเป็นไงจันพ่อ
เจ้า
มันเห็นมันเฮิน
อันนี้บ่ขึ้นเหมือน
บ่ของเงี้ยร่วง
เขาเป็นผักกาดสอยเสื้อเหมือนบ่ขึ้น
อืมอากาศสวย
มันสองอย่างเหรอนี่เห็นพอ
แต่แต่คนเอิ้น เอิ้นวางกันนะเว้ย
มาเด้อสติทอนเลย
เป็น
ลาบปลาตอง
ครับ
คำเอิญซื้อ
ลาบปลาตอง
มันบ่เป็นซื้อของผักประกาศหิน
เคยกินบ่เนาะ
เขียวมันหินค่ะ
แซ่บมากครับ
คุยผมเอิ้นน้องฮักนะสติทอน
อืมเออมาเด้อ
ครับ
ไปสิทอนเบิ่งอยู่บ่
อ่าแบบเป็นแผ่น
ไปแล้ว
มึงก็เบิ่ง
สองทุ่มกว่า สามทุ่มสิบนาทีแล้วยัง
ผมแจ้งเป็นพ่อ แจ้งพอดัง
ไม่ขึ้นบ่
ข้าวเหนียวติดมือ
ไม่รู้ว่าไง
ครับดินฟ้า
ไม่ขึ้น โอ้ยไม่ขึ้นหรอกคือนักร้องเนาะ
คือมันคือมันคนเดียว
แซ่บมากครับ
เหนื่อย
ลองเบิ่งอันนี้ อันนี้ขวดทุกถ่ายมั้ง
มันเป็นของยุคเกิดยุคเกิด
แบบสุกๆ
มันเกิด
ยุคเกิด เรื่องอย่างเลย
นี่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องกินครับจากมัน เดี๋ยวลองมะเขือก่อน เขือลายครับตัวข้างในมันบ่บ่คืน ครับ ตัวปะ แซ่บครับแล้วปิ้งปลาข้างชิมดูไม่แก้ว
โอ้ยมันก็ของมันยางไป อันนี้ก็เป็นแก้วเลยครับ
ผ้าเขา ตั้งแต่มันยังมากนะ
อืม ปิ้งปลาห่อนได้ไหมครับ ลูกบ่ละแม่
อืมปลาขาวหมดแล้ว
โอ้ยเพลงแม่พ่อ มันเขาลิขสิทธิ์ได้นะ โอเคครับผมกินต่อครับ มาชิมปลาครับ
ส่งเบิ่ง
นี่ครับปิ้งแบบไข่เยิ้มๆ
อืมไข่กรอบอันเดียว
ไข่กรอบแบบว่าแบบนี้ครับ แบบ เละๆ
ชอบกินบ่สุก
ขาควายถึงแล้ว กลางไหลไปหัวปลาลังแดง แล้วแซ่บครับ จิ้มแบบไข่กรอบ แบบบ่สุกปานใด
พ่อแม่ว่ามันจะตายมันขาว
แม่มาพัดแต่ตาเขาสุกแล้ว
แซ่บ
หวาน
เอาพี่แห้งหลายมันบ่แซ่บ
วันท่านนอนอยู่แมงวันเลย อืม แบบปิ้งปลาแล้วครับที่นี่ มีแต่หมกตัวแต่หมกหุงครับสุดยอด เนี่ยลองตุ่มเราใหม่ครับ ลาบปลาตอง
มันไม่หัว
หน่อไม้หวกต้มครับ มาก อ่อนๆหน่อไม้ ยินฝ่า มาคุยกับลาบปลาเลย
เฮ็ดตัวนี้
ยอดครับ
สุก ถ้ามันสุก
ครับใจ
รีบไปสักสอง โมที่ไปสักสอง
อืมยุงกัด อืมอะไรน้ำเอาน้ำสายไฟลงมาสิ กัดในตู้ก่อน
แค่เปาะแต่เปาะน้ำปากเลย
เอาเลย
ครับ คุยเอาขึ้น ครับลาบปลาสี่สิบบาท ไม่บุกลายเลย
ฉันพูดเสียที่นี่ปลูกเด้
ที่เดี๋ยวมานำแม่เกิดเด่น มาขยายน้ำบาน
โอเคครับเดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศพ่อกับแม่กินน้ำมาที่นี่เดี๋ยวไปตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวจะค้ำกันปิ้งปลา แสบจะค้ำกัน ครับ ปลาแบบไข่เละๆ ไข่บะสุก
มันเป็นหยัง
ขาเขียว
มันเป็นผักสีเขียว มีโฟมโฟมทั้งหมด สูงอยู่เห็นเบิดนะ โฟมไว้
ตัวเดียวอยู่น้ำมันไหนเลย
เอ๊ะ มันยกคำสองคำ
เงาะ เป็นปิ้งปลาด้วยครับ ปิ้งปลาหวานเพราะว่า
จ้ะนะ ขึ้นสุกคนว่า
สุกแบบกึ่งสุกกึ่งดิบดิบครับ
สุกแล้ว
เสียกันแล้วที่
อืม
เผ็ดหลายจาน
อืม ผม ผมติดปาก
จานเดียวครับ ยังถึงกัน
เอาตัวนี้คล้ายๆหรือเปล่า
ผมติดปาก
ไม่ว่าฝนตกเลย
หอมคาหินหิน ครับ
ไปเริ่มปาก
ไปไหมเราระวังกลางครับ กลางไหล ถ้าวิลีเสียงทีวีลงครับ ผมไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ อยากให้มาปั่นกันนอนเนี่ย
กินแล้วก็นอน มันโคตรอย่างนี้
ได้กินยังไงแม่ทุกวัน
นอนหรอ บ่เมีย
สองอย่าง
บ่กินข้าวบ่กิน
เนื้อซอย หัวอาหาร รส อบเนื้อ
ใช้แต่แม่งมันกัด
มันมาหมาหรอก
บอกเขาถึงเต้นหน้าเต้นหลังอย่าง ไปไม่อะไรยังกบด้วย มันบ่ตีนบ่กบแล้ว
แม่งยังครับ
นี่ไง กัดมาไหลลงรุ่น เขาโอ้โอ้โอ้ มันเตียว
กันไง
เอาโจ๊กกล่องไหมพอ เดี๋ยวผมเคยเห็นนี่ อืม จักจันไงครับ
กันไง
มาปีกมันก็
พ่อแม่พาเห็นแมงง่วง
สูงลง
การกัดมันตายรู้อย่างนี้เลย
แมงง่วงมันมา
มาไฟ
นำแสงไฟทั้งคืน บินลงมา
มีแต่ตัวสิก็ ช่วยแสบครับ จักรจันทร์มันปนครับ
มันบ่ได้หลายมันบ่ได้กินจักเที่ย แล้วเขามันก็มานำแสงกระบองเนาะ
อืม
เจ้าโจสองโจ
มานำจังกับผมต้นปัจจุบัน
เรียกมันเต็ม บายเขา
จะข้าวโบราณ ว่าแมงผีมาขอไฟ
แม่มาน้ำแสงกับบองบ่ให้กินอะไร
แล้วก็
อืม มาขอไฟอืมอืม
มาแมงผีมาขอไฟครับสมัยก่อนแมงมาตอมกระบอง
ว่าง พอจับได้แล้วก็เอาปีกมันล้นไฟแล้วก็ปล่อยไป
เอาปล่อยจิ
อืมเราแม่พายอย่างไร
แต่เขาปลามาหลายมันสิหลายมันมากมันหน่อยหรอก
มันตักเตียนมาหนึ่งแม่งมา
บ่ค่อยยินเสียงหรอก
มันก็มาขอเพื่อนขอไฟ
แมงตัวนี้มันอยู่ในป่าไม้ไง
มาผีใส่มาขอไฟ
ต้นกุงไง ปลากุงก็ได้
กระบองโบราณ
เดี๋ยวนี้ที่มีอยู่วัดดอนคำ
มันใส่จะกระบองเลย
ตลาดวันเสาร์ตะกอนนี่แหละ
ต้องห่องเสียงเลยพ่อ
ง่วงอืมโอ้โอ้โอ้
โอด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 ซะก่อน เขาจึงขึ้นแว่ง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 
มันห้องแรงๆเลยอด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 อืม
ผู้เฒ่า อ๋อเขาจับมันมันที่ห้อง
ปั่นยังยองเขา มันเต้นออกเต้นเข้า
มันจะห้องแว่งแว่ง ง่วงสัตว์ผู้เฒ่าว่า
มันจะเบิ่งไปยังตาไปเบิ่งเบิ่ง
แม่งง่วงใช่ไหม
อืม แต่เบิ่งแล้วมันหลุดช่องกัดจันไง แม่กิน เอามาเขาปั้นเยอะเขาปั้นกัดไก่จ่อย ตัวผมมือพอดีเลยนะ สูงมันผู้ใดจับมันได้แต่เก่า ผมมันจะจำคือจะจัน
เพราะใครไหมเนาะ
มันก็บ่ฮ้องยามเว็นเด้ แม่งจน พอมืดชุมแล้วทุ่มหนึ่ง มันค่อยสิออกฮ้อง
แซ่บปิ้งปลาครับพี่
มันคือจักจั่น
หวาน
จักจั่นฮ้องได้ซุยาม มันคืนก็ฮ้องจักจั่น มันง่วงฮ้องยามมื้อแลง ดึกมาส่ำนี้มันสิเซาแล้ว
ไม่กินกินหัวปลาครับ มันมาก
มันมัน
มันครับหัวปลาหัวปลาหางแดง ไอ้พ่อ หัวหนึ่ง สมัยเก่าเขาจะกินนี่ดีนี่ มันครับแต่มันควายพ่อ อย่างไฟนิดหน่อยยำได้เบิดหัวอย่างเงี้ย มั่งหัวครับเขาเอิ้นมั่งหัว บีบหัวปลาจุก
ปลาขาว ปลาขาวหน้าฝนแซ่บอยู่หัวมันโตมันบ่มัน หน้าหนาวมันจั่งโตมันจั่งแซ่บ หน้านี้เขากินหัวมันส้ม เขาบ่อึดบ่อยาก
งานมันมันหมดครับ เหงา
อืม เริ่มไปแต่เดือนตุลาล่ะปลาขาวสิแซ่บ มันเฮ็ดแห้งเฮ็ดส้มแซ่บเบิด ลงเกี่ยวข้าว
ติดหนังแซ่บ
เบิดฤดูไข่ เบิดฤดูวางไข่มันสิแซ่บเลย
มันเลยครับ
ปลายเดือนกันยา ปลายเดือนกันยา
มันบ้างใครโยนประมาณหรอครับ
บ่
มันอยู่เลยนะ
มันยังกินก็บ่ค่อยแซ่บคนบ่มีแนวกินกินซื่อ
มันไม่หิวเหมือนครับ
เอามาเฮ็ดปลาร้าก็บ่นัว
มันดีรู้เลย
ปลาขาวอยากให้มันแซ่บเฮ็ดปลาร้าเนาะเอามาตอนเดือนตุลา หัวลมออก
ครับ ครับสิ่งปลาครับสดๆคุณย้อนห่อน
ตัวน้อยๆเขาเจ้าเฮ็ดแห้งมาขายก็แซ่บยำ
มัน
อืม ยามลงเกี่ยวข้าว ยามนี้โอ๊ย
ยามนี้มันได้หลายยามนี้ฤดูจับปลา
ซื้อมา
ฤดูน้ำมาก
ความหลายเอาความหลายซื้อบ่แซ่บ ทั้งนั้นบ่ได้ปลาแซ่บ
เนื้อมันหวาน อยากก็หลับปลาอีก
ปิ้งเขาใกล้ไฟได้บ่ไฟหมดน่ะน้ำมันมันหลาย หอม
นี่เด้อ หมอนมันก็บ่ กินข้าว มันถูกเจ้า มันต่อไฟ
เพลงเหรอนี่คือเพลง
อ๋อ ที่คนพุ่งเนาะ
กินปลา
อืม
หากินแต่ก่อน ความสุข เอามาเอา
อืม
กินแล้ว
มันจะได้ดี
ไปถ่ายจากเงาะครับมึง ทุเรียนโลอะไรแม่ครับมึง
อืม นี่คือมาขายมันแพง
ผมมันเสี่ยงอยู่แล้ว บอกอยู่ว่าถึง
มันจะมีอยู่แถวโลตัสแถวบิ๊กซีไปซะละ
มันมันตลาด
เห็นมันโลนขวนอยู่มั้งนี่ ยังนายไปทายอยู่ โลนพอดี มันหนักหน่วยอืม เราสุกเด้มันเป็นเพิ่มอยู่มันแข็งแข็ง แล้วหน่วยมันใหญ่เกินขวดมันเลยรับเลย
อืม
อืม
ต้องเหมือนกันเนาะ
เออสามโลสี่โลเนาะ
เบิ่งเลยก็น่าสุกอะ
อะ
มันเป็นลา
ไปปาดซิมเบิ่งผัดโอ้ยแข็งกระเด
น้ำสุก
อืม
มันสูง
มาขนมมา มันขวนเกิดล่าป่ะ มันขวนเกิดล่ามันก็บ่สียาล่ามัน
อันเขาโคตร
ไม่ สดเรื่องเคยดี
โคตรเอาถุงนึงไปใส่
ถ้าเจ้ามัดซอยมันผุนมัดดึงความหาเสียงดึง งาดึงหยังแต่ว่าบ่บ่ได้ดึงหน่วยดึงแต่งาไว้
อืม
แต่งามันดี
เพิ่นไปทายสวนนั่นว่าภาคอีสานเฮาปลูกได้
แซ่บมากครับมึง
เบิ่งหยังตั้งแต่เบี้ยบักทุเรียน
ขายเบียร์เนี่ยทุกคนขายพัน
ว่า
ปั้นหลับแล้วนะครับวันนี้อ่ะ เจอกับปั้นใหม่เด้อพรุ่งนี้ ไม่เมียวมาแล้ว ไม่สนใจปั้นหลับแล้ว โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ตุ้งตุ้งตุ้ง